มันจะดุ
อา
มันจะออกไปทาง
จะดูอ๋อ อันนี้
แม่นมันสิมีความเป็นค่อนข้างเบิ่งดุๆจักหน่อย
งามเห็นแล้วแล้วงามอยู่
บัดนี้
สวย
อย่างหงอนมันก็สิมีหลายแบบอยู่แต่ว่าก็สิท่างานต่อไปก็สิได้เฮ็ดอย่างแต่อันนี้กับอันนั้นก็สิคล้ายๆกันอยู่
อืม
แต่ว่าหงอนอันนี้กับของอันนี้อยู่ข้างหลังก็สิบ่คือกัน
ส่วนส่วนมากลูกค้านี่ให้ปั้นพญานาคแม่นบ่ส่วนหลาย ที่มาปั้น
ก็แล้วแต่ครับแต่ว่าคันเว้าถึงปั้นนี่ปั้นได้หมดเลย
อ๋อ อ๋อ ปั้นได้หมด
ตั้งแต่มดยันฮอดไดโนเสาร์ Godzilla ปลาวาฬ
อ๋อ ก็คือปั้นได้ทุกอย่างที่ลูกค้าจ้าง
หรือ แม่นครับเพราะว่าเราวาด เพราะว่าตอนที่ไปเรียนน่ะเรียนปั้นพญานาคนี่ล่ะแต่ว่าคันเราปั้นพญานาคเป็นเราก็เฮ็ดแนวอื่นเป็นเพราะว่าเรารู้วิธีการ
อืม อืม
ดัดเหล็กเฮ็ดโครงสร้าง
เออ
รู้วิธีการเชื่อมเหล็กรู้วิธีการนวดปูนผสมปูนจั่งซี้นะมันสิมีปูน มันสิมีปูนฉาบกับปูนนวดปูนฉาบก็คือเวลาเราขึ้นตาข่ายจั่งซั้นแล้วแล้วเราสิฉาบเป็นปูนผสมน้ำฉาบซื่อซื่อ
อืม อืม
แล้วบัดนี้พอมันเริ่มหมาดๆเราก็เซาะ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  เซาะเลาะเลาะเลาะให้มันเข้ารูปที่เราต้องการ
อืม
แล้วบัดนี้ส่วนลวดลายเราสิใช้ปูนปั้น
อือฮึ
ปูนสำหรับปูนผสม น้ำยาน้ำยาปั้น
อ๋อมันมีน้ำยาปั้นอีกต่างหากอ๋อ
แม่นครับ แม่นน้ำยาปั้นมาผสมนำนวด
บ่แม่นว่าสิปั้นซื่อๆ
บ่ครับ หายใจยาก
<chuckles> ใจยาก
เดี๋ยว เอาหน้ากากออกก่อน
มากวนบ่นี่ <laughs> มากวนหรือเปล่านี่ <laughs>
ไอ้ เพราะว่าไอ้ คันเราบ่ใส่น้ำยา เวลาเราปั้นปูนธรรมชาติปูนเวลามันเจอน้ำมันสิเหลว
อืม
มันสิมีความเหลว มันสิมีความเหลวมันสิบ่จับตัวแต่ว่าถ้าเรานวดนวดกับผสมน้ำยามันสิให้คุณสมบัติคล้ายๆดินน้ำมันดินเหนียว
อืม
มันสิคล้ายๆดินเหนียวแต่ว่า เวลาในขณะที่เราปั้นเราจะต้องคอยนวดคอยนวดอย่าปล่อยให้มันแข็งเราต้องคอยนวดมันสิมีเวลาอยู่ประมาณได้ประมาณ30นาที
อือฮึ อืม
เวลาเราปั้นเวลาเรานวดแต่ละเที่ยเนี่ยเราสิเอาเฉพาะที่เราจะกะว่าเราจะใช้งานเราอย่าผสมนวดหลายเพราะว่าเราสิปั้นบ่ทันมันสิแห้งเราสิเอาประมาณสัก
มันสิหยังก่อนเนาะ
ปั้นหนึ่งหรือว่า สองปั้นเรานี่ก็
อ๋อหมายถึงผสมทีละเฮ็ดทีละหน่อยแล้วค่อยๆปั้นเบิดแล้วค่อยผสมใหม่เรื่อยๆ
แม่น แต่ว่าสมัยก่อนมันสิเป็นปูนตำเมืองเพชร
อ๋อ อืม
เป็นปูนตำเมืองเพชรเป็นปูนผสมน้ำยาพวกที่เขาเอาพวกเคี่ยวมาจากพวกหนังวัวหนังควายพวกไอ้ ผสมอันอิหยังสูตรของเขา
อืม
กว่าสิได้มาเป็นก้อนก้อนก้อนหนึ่งพวกวัด แถวๆวัดกรุงเทพวัดใหญ่ๆที่มันเป็นพวกงานลายปั้นนั่นล่ะพวกงานปั้นปูนสดสมัยโบราณ
อืม
ปูนตำเมืองเพชร บัดนี้แต่ว่าบัดสมัยใหม่ครูบาอาจารย์เพิ่นเลยว่า เราสิเฮ็ดจั่งซั้นมันกว่าสิได้ กว่าสิได้แต่ละชิ้นแต่ละชิ้นมันใช้เวลาโดน ก็เลยเกิดการประยุกต์ ตอนแรกก็มีการเอาปูนกาวมาผสม แต่ว่าปูนกาวเมื่อมันเจอกันกับน้ำ มันก็ใช้ได้ระดับหนึ่ง ปั้นไดโนเสาร์ ปั้นหยังได้อยู่ ปูนกาวผสมปูน ปูนกาวผสมปูนธรรมดาเรา แล้วเราก็ผสมน้ำอีกทีหนึ่งในอัตราที่เราต้องการ แต่ถ้าเราอยากเล่นแบบยากๆ จั่งซี้ ออกแนวลายไทย ต้องผสมน้ำยาเท่านั้น เพราะว่ามันจะมีความหนืด ความเหนียว มันจะเหมือนเราเล่นดินน้ำมัน เวลาเราจะใช้งานแต่ละเทื่อนี่ เราสิป้ายน้ำจักหน่อย แล้วเราแปะ แล้วก็ลูบ แล้วค่อยจัดทรง
ปูนสดนะคะพี่น้อง
ส่วนมากมันจะอยู่แถวทางภาคเหนือ ตอนเหนือของไทยเฮา แต่ว่าหลังๆ มามันก็สิเริ่มแพร่มาสู่จังหวัดอื่นๆ แล้ว เดิมทีเมื่อก่อนนี่ภาคอีสานเฮาส่วนมากมันสิเป็นงานปั้นในเชิงกึ่งปั้นกึ่งบล็อกพิมพ์
ที่เขาใส่บล็อก แม่น อันนั้นที่เฮ็ดเอา
สิเป็นงานแบบสมัยเก่า ที่จริงอันแบบปั้นมือจั่งซี้ก็ อันนี้ก็สมัยเก่าคือกัน เพียงแต่ว่าจะแพร่หลายทางภาคเหนือ ส่วนงานแบบบล็อกเฮามันสิแพร่หลายแถวทางภาคกลาง ภาคอีสาน แต่บัดนี้มัน เดี๋ยวนี้มันมีพวกน้ำยาเคมี
เครื่องมือ เครื่องมืออุปกรณ์หลาย
เขาก็เลยมีการพัฒนา แต่ว่าในกรณีที่เฮาสิเฮ็ดแบบซ้ำๆ อย่างเช่นพวกโบสถ์ ศาลา พวกที่มันเป็นพวกลาย ที่เป็นลายซ้ำๆ อันนั้นเฮาก็ขึ้นบล็อกพิมพ์ต่างหาก เพราะว่าถ้าเฮาสิมาปั้นทีละชิ้น อันนั้นเฮาก็สิบ่ไหว อย่างเช่นพวกลายดอกนั่นดอกนี่ พวกลายกนก พวกอันน้อยๆ แต่ว่าอันใดที่มันเป็นจุดเด่นๆ อันนั้นเฮาอาจจะใช้มือเอาปั้น โดยใช้ลายมือของเฮาต่างหาก อย่างพวกลายกนก พวกลายไอ้หยังวะ ไอ้โตค้ำหลังคา ไอ้ที่เป็นพวกหงส์ พวกสิงห์ พวกลิง อันนั้นก็สิเป็นปั้นสดก็มี แบบงานบล็อกก็มีครับ
โอเค จั่งใดก็ติดต่อได้เด้อค่ะ เผื่อมีงานหลายๆ น้องแม็กรับเสมอ ปั้นยันมดฮอดไดโนเสาร์ ตัวน้อยตัวใหญ่ค่ะ